วันนี้เรามาดูเด็กไทยกันนะครับท่านผู้ชมครับเนี่ย ฝั่งข้างหน้านะฮะฝั่งด้านหลังนะฮะ เก่งแค่ไหนตัวเล็กๆครับผม นี่คือเด็กไทยนะครับท่านผู้ชมครับ คือเขาโชว์สเต็ปกันนะครับแสดงความกล้าหาญนะครับ เพื่อ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นและก็รับชมนะครับ ส่วนตัวบาโบเองเราเห็นแล้วก็โอ้โห ยอมรับครับ ว่า นักเรียนตัวน้อยๆเพิ่นเก่งขนาดนี้เพิ่นกล้าแสดงออกขนาดนี้เนาะ มาฟังนี้พี่น้องมาฟังนี้ รับชมเพื่อเป็นแนวทางครับท่านผู้ชมครับได้เห็นว่านักเรียนนะครับมีกิจกรรมเวลาว่าง สุดยอด IQ นะฮะเรื่องความกล้า เก่งหลายเก่งหลาย เดี๋ยวเขาไปใกล้ๆพี่น้องเลย รู้สึกว่าจะเป็นนักเรียนม.ต้นนะฮะ หรือว่าป.5 ป.6 นี่เองนะฮะมือกลอง ยอมรับว่าเขาเก่งนะครับเขากล้าแสดงนะครับยืนอยู่บนเวที ที่มีผู้คนรายล้อม เยอะแยะมากมายนะฮะ
สวัสดีครับพวกเราวง
เป็นมือกีตาร์
New Gen 7 Pepper ครับ
โอ้ย
วันนี้นะคะพวกเราได้มีโอกาสมาเล่นที่สยามสแควร์นะครับ
มีแต่ตัวเล็กๆพี่น้อง
งั้นเรามาฟังเพลงกันเลยดีกว่าครับเชิญพบกับน้องนาราครับ
มีทั้งตีกลอง กีตาร์ คีย์บอร์ด ร้องนำ อ้าว เก่งครับเก่ง
ชอบ ไม่รักกัน ที่ฉันรักเป็นแบบนี้ มีอะไรไหม อะไรที่ใจ
เก่งครับเก่งยอมรับครับเด็กไทยสุดยอด คือน้องๆเขามีความเก่งแล้วก็มีความกล้านะฮะในการแสดงนะครับ ชื่นชมครับชื่นชม คือหาได้ยากนะครับที่เด็กๆ โอ้โห สุดยอดนะครับ นี่คือสยามสแควร์ครับท่านผู้ชมครับนะฮะนี่คือย่านของวัยรุ่นนะฮะที่ จะมาเดินห้างนะครับ บอกได้เลยว่าเป็น เขาเรียกว่าเป็น แลนด์มาร์กอีกหนึ่งแลนด์มาร์กนะฮะที่มีมายาวนาน ว้าว ฝั่งนี้ก็จะเป็นเด็กไทยนะครับเด็กน้อยที่มีการแสดง ยอมรับว่าเด็กไทยเก่งนะครับชื่นชมครับขอชื่นชม สุดหัวใจเลยนะครับเก่งมาก ตัวเล็กๆนะฮะ ตีกลองก็เป็นเด็กนะฮะร้องนำก็เป็นเด็กนะฮะ กีตาร์มือเบสก็เป็นผู้หญิงนะฮะ โอ้โห นี่เลยประเทศไทย สอนลูกสอนหลานให้มีการแสดงที่เก่งนะฮะ ทำกิจกรรมวันว่างๆนะครับ เด็กเก่งต้องชื่นชมนะฮะ อ๋อเก่งครับเก่ง จากนักเรียนนะครับเด็กๆที่มีความสามารถในการแสดงนะครับ เข้ากับย่างมาฟังอีกฝั่งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนี่คือสยามสแควร์นะครับเป็นย่านที่ บอกเลยว่าวัยรุ่นหรือว่านักเรียนนะฮะที่มาทำกิจกรรมเวลาว่างนะครับ มาแสดงดนตรีนะครับ ทุกๆ อาทิตย์หรือว่าทุกๆเทศกาลจะมีการแสดงที่ผลัดเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆนะครับไม่ซ้ำไม่จำเจนะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็จะเป็นเด็กๆที่จะมาทำกิจกรรมนะฮะ บอกเลยว่าเด็กไทยเก่งนะฮะเก่ง เก่งนะครับในการแสดงนะครับในการ ไม่มีความอายนะครับ ในสิ่งที่ดีที่ทำนะ บอกเลยว่าใครๆก็อยากจะมาสยามสแควร์นะครับ รวมทั้งบ่าวโบเองพี่น้องเอ๋ย
เลยเล่น
ฝั่งนี้ก็จะไปทะลุกับถนนพญาไทนะครับไป
แจกของเรา
แยก ABK นะฮะ
ก็มีเป็นกระเป๋า gift set จากไบโอเทอมด้วยนะคะซึ่งเหลือ2รางวัลคูปองส่วนลด500 บาทแบบไม่มีขั้นต่ำก็มีด้วยนะคะ
โอ้โห
เรียนเชิญได้เลยค่ะ
ฝั่งนั้นก็จะเป็นสยามริคัฟเวอรี่นะฮะสยามพารากอนนะฮะ สยามเซ็นเตอร์ คือบอกได้เลยว่าจุดนี้ก็คือเป็นอาณาจักรของสยามนะครับผู้คนก็จะมามากมายเพราะว่าเป็นจุดที่เป็นศูนย์กลางของนะฮะ สถานศึกษานะครับสถานที่ราชการสถานที่การทำงานนะฮะสถานที่ท่องเที่ยวห้างร้านนะฮะ
ไม่มีค่าใช้จ่าย
โรงแรมนะครับผู้คนถึงมากันมากมายเลยนะครับจุดนี้นะครับ
กิจกรรมต้อนรับเทศกาลคริสต์มาส
ว้าว
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นั่นเอง
เป็นจังไดพี่น้องอลังการบออลังการบอนะครับวันนี้บ่าวบงก็ถือว่าอยากโฟกัสไปที่นะฮะการแสดงของ เด็กหน่อยเนาะพี่น้องเนาะเด็กไทยนะครับเก่งนะฮะ ร้องเล่นเต้นนะฮะ เก่งมากเลยครับสุดยอด บ่าวโบก็จะฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเป็นแนวทางในการเรียนรู้เป็นแนวทางในการรับชมเนาะ ท่านผู้ชมเอ๋ย ที่เลย ขอลาไปเพียงเท่านี้เด้อทุกท่านเลยนะฮะ
ขอบคุณทุกคนนะคะ